ครับ นี่
แม่
ให้ดูอีกด้านนึงมันสวยนะครับ
ไหนอ่ะลูกมัน
นี่ อันนั้นมันไต่แล้วนะครับ มันกำลัง
ลูกมันอยู่ไหน
นั่นไงที่รังมันที่ไงด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ หน้าท้องมันเนี่ยลูกเห็นไหม
เห็นแล้วค่ะแม่
มีสีอะไรมั่งครับ
มีตัวอ่อนอยู่ข้างในด้วย
ครับ นี่รังของมันครับ นี่ นี่ได้ดูด้านนี้ค่ะ นี่ด้านนี้สวยค่ะ ลูกเห็นไหมครับ
เออใช่แม่
ตรงท้ายมันมีสีอะไร สีแดงๆใช่ไหมครับ
เออใช่แม่ แม่เมื่อไหร่มันจะคลอดลูก
นั่นไงลูกมันตัวอ่อนที่รังมันนะแต่เราถ่ายไม่เห็นเพราะว่า
เพราะว่า
แสงมันย้อนแสงนะครับ
ตัวอ่อนแต่เรามองเห็นมุมตัวอ่อนได้
หามุมยากครับมันไม่ค่อยมีแสงอะครับ
แต่ทำไมลูกมันตัวเล็กขนาดนั้น
นี่ไงลูกมันอะมองไม่ค่อยเห็นในกล้องนะนะคะมองเห็นนิดๆอะค่ะ
เออใช่ แมงมุมชนิดนี้มันจะกัดคนไหมแม่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอย่าจับดีที่สุดครับถ้ามันทำรังอย่างเงี้ยเราดูได้เฉยๆอย่าไปจับมัน แล้วก็อย่าไปทำให้รังมันขาดนะครับ
เถอะ เถอะไม่งั้นมันจะโมโห
ไม่สงสารมันมันต้องทำใยทำรังใหม่ เวลาเดินเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วเวลาเราไปโดนมันก็จะเหนียวเหนียวนะครับใยแมงมุม
ได้ครับแม่ เออใช่
นี่มันไต่แล้วนะครับดูมันไต่ครับ
เย็นกับสไปเดอร์แมน
ครับ น่าเห็นไหมครับสวยไหม สวยไหมครับ
สวยครับแม่ ถ้าเราโดนแมงมุมกัดเราจะติดเชื้อใช่ไหม
มันก็อันตรายเหมือนกันครับสัตว์แต่อย่าไปยุ่งกับมันดีที่สุด
เออแต่ในหนังมีคนติดเชื้อแล้วกลายเป็นสไปเดอร์แมน
เราดูเฉยๆ โอ้ยนั่นมันคือหนังครับมันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
ครับแม่